นี่มังคุดนะคะ มังคุด ขายอยู่เท่าไหร่คะพี่ สิบเก้าบาท ยกเข่ง หมอนสุกในปิงเก้าสิบบาท นี่สุกในปิงยกเข่งเก้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมร้านนี้นะคะ มังคุดยกเข่งสิบเก้าบาทสวยๆเลย ร้านนี้ขายเฉพาะมังคุดนะคะ มังคุดสิบเก้าบาท สุกในปิงยกเข่งเก้าสิบหมอนทอง สวยๆใครสนใจลองแวะมาได้เส้นกลางของวัดศรีเมือง เออลองกองด้วย ลองกอง ลองกองก็มีสตอก็มี
ป้ามาคุณก็มาเก่าให้ลูกกิน
อืม
ไม่รู้มาจาก ป้าเอ๊ะกินเก็บป้าใหม่ๆร้อยจ้ะ
พวงเท่าไหร่อ่ะเจ๊ พวงละร้อย เม็ดใหญ่ดีเนาะสตอบ้านเม็ดใหญ่พวงละร้อยโลละร้อยหรือโลกว่า โลขีดหนึ่ง
ร้อยนึงก็พอไปไม่ได้
อืม โลหนึ่งขีดสตอบ้าน
โลละกี่ฟ้า
โลกับขีดกว่าร้อยหนึ่งอันนี้ก็มังคุดบ้านไหม มังคุดบ้านไหมพี่เนี่ย เท่าไหร่พี่ น้องเขาเลือก
สองดวง
น้องเขาเลือกสตอ
โอ้มันมีเขียวปนอะไร
อืม <laughs> ได้ไหมได้ไหมถ่ายหน่อยได้ไหมเป็นเออเป็นนางแบบให้ป้าหน่อยนี่อร่อยไหมคะน้องขาอร่อยน้องบอกอร่อยโลเท่าไหร่พี่มังคุด
ได้
ยี่สิบมังคุดบ้าน
ป้าเอาให้หนูเข่งเดียวจะหนูไม่เอาสีเขียว
เนี่ยเห็นไหม คนนั้นเอาไปแล้วเข่งหนึ่ง แต่มันก็ไปฉ่ำทีหลังน้องทยอยกิน
สองโลสองขีด
นี่ซื้อสตอไปสองพวง
สองโลสองขีดจ้ะสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ แล้วในถุงก็คืออะไรอ่ะพี่
ที่มันเศษ
อ๋อเศษเศษ
เอาเข่งหนึ่ง
มังคุดเข่ง อะไรครับพี่ขา อ๋อ อ๋อถุงเท่าไหร่อ่ะ
เราจะต่ออะไรอ่ะ
ถุงละหกสิบ
ต่อ
อ่าเอาไหนดูดิพี่ เออมันเศษเศษมันเนาะ เออ อืม เดี๋ยวเอาถุงหนึ่ง เอาไปถุงหนึ่ง
ชอบกินแบบผมสวยๆนี่ก็สวย
เออ <laughs> ก็เพราะว่าเพราะว่าหนูสวยไงลูกหนูสวย แล้วหมอนทองอะคืออะไรหมอนทองลูกนั้นสุก
สวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวจำ
คือเขาจะต้องเนี่ยเขาจะต้องมีสวนผสมปนเปหลายอย่างเนี่ยพี่คนเนี้ย หมอนทองเขาก็มี แล้วลองกองไข่อ่ะ
เนี่ยกินได้ทุกเม็ดได้ตลอด
ไหนซิถุงละหกสิบ
ตะกร้าตะกร้า
อ๋อมันเศษ โอ้ มันเศษมันไม่สวยจริงอ่ะหนูฮะแต่มีก็สวยก็มีไม่สวยก็มีปนปนกัน
อันหนูชอบ
เออ
จะแพงก็สวย
เออเพิ่มอีกสี่สิบบาทได้สวยจริงๆหนูหนูคิดถูกแล้วลูก
สมัยนี้เป็นยาทุกอย่างป่ะแม้กระทั่งหมู
อืม
แล้วเราเป็นโรคคนยังกินเดี๋ยวกิโลก่อน
หมูเป็นโรค เออเห็นไหมเอาชั่งให้ดู
หมูเป็นโรคคนยัง
อันนี้ลองกองลองกองโลเท่าไหร่คะ ลองกองก็ยี่สิบบาทลูกโบโลเบเล่เลยโอ้โห
ไปไหน
อืมมีแต่ของถูกๆเออน้องนี่มาซื้อไปกินน้องไม่ได้ซื้อไปขาย เอาไปสักเข่ง <laughs> หาดูมังคุด เข่งหนึ่งสิบสี่โล
ป้าสองร้อยแปดสิบจานนี้สองร้อยยี่สิบ
อืม นะดู บรรยากาศเขาขาย ดูทุเรียนของพี่คนนี้ดีกว่า ดูทุเรียนของพี่คนนี้คุณ อ่าได้ค่ะคุณพี่ขายทุเรียนเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ถ้าขายจริงก็รู้แล้ว
โลละร้อยยกเข่งเนาะคะคุณพี่เนาะ อืมทุเรียนพี่สวยมากเลยอ่ะเนาะเนี่ยใครได้ทุเรียนรถนี้ไปขายเนี่ยโอ้โหลูกค้ากิน
สวนเองสวนสวนเองไม่ได้ซื้อเข้ามาแล้ว
เออสวนเองสวนเองไม่ได้ซื้อเข้ามา แก่ก็ตัดออกมาขายเนาะสวนเราเนาะเนี่ยได้แก่จัดดูปิงดิ
อันนี้แกของแกมาตรฐานเลย
เออมาตรฐานดูปิงก็รู้เลยพี่ปิงเป่งมากเลยหนามโหงามมาก อันนี้หนูไม่ได้ขายหรอกหนูเป็นยูทูบเบอร์ เออหนูก็นำเสนอให้คนค้าขายมารู้แหล่งซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ
อันนี้ก็เรื่องเก่งเก่งเก่งต้องเก่งขายทั้งนั้นเลย
อืม เข่งสองเข่งก็ขายถ้ามาเจอเนาะแต่คุณพี่ก็มามั่งไม่มามั่งของของสุกก็ออกของแก่ก็ออกมาเนาะ อืมอืมยังมีอีกเยอะไหมพี่ในสวน
อยู่ไหน
อยู่อีกหน่อยเนาะทยอยตัดเนาะสวนเราเนาะ ทุเรียนพี่เขาสวยจริงๆภูเนี่ยเป่ง
อย่างนี้เรียกเรียก
เป่งเป่งน้ำสวยห่างแหลมปิ้งอ่ะ
เรียกตรงฟักทอง
อืมเขาเรียกทรงฟักทองเหรอพี่เหรอ
ฟักทองเส้นเนื้ออย่างเนื้อมาก
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่นะร้อยหนึ่งเหรอร้อยยกเข่งเนาะ
ข้างในร้อยร้อยยี่
ข้างในร้อยยี่ข้างนอกนี่ร้อยหนึ่งนี่นี่
มีสองเข่ง
สองเข่งนอกนี่ร้อยร้อยยี่อ่า ใครก็ลองดูถ้าโชคดีจะได้เจอทุเรียนดีๆของอย่างของพี่ไปขาย แต่แบบนี้ไปขายก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะมาด่าหน้าร้านเลยเนาะ อืม คุณพี่นี่ขายอะไรนะลองกอง
ใหญ่ครับ
ลองกองลูกใหญ่เป็นกระปุกเลยเนี่ย
ครับเป็นกระปุกครับไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ
เออไม่สารเคมีปลูกเองเหรอพี่
ปลูกเองครับมีอย่างละเล็ก
อ๋ออันนี้โลเท่าไหร่พี่
ขายใหญ่สุดนี่ห้าโลห้าสิบแล้วลองสามสอง
อืมเนี่ยเป็นกระปุกกระปุกอย่างนี้เลยนะคุณเขาเรียกกระปุกใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยเออเอาเป็นช่อเป็นช่อ
ครับเขาเรียกเป็นช่อครับลูกเป็นช่อแน่นนะช่อแน่น
อืมช่อแน่นนะ
ขายขายอย่างพอเพียงครับผม
ขายอย่างพอเพียงปลูกอย่างพอเพียง
เพราะว่าจะ ไปกดขี่อะไรราคาอะไรมากมาย
เออ ใครเจอ
ไปตามเนื้อผ้า
อืมใครเจออย่างนี้ได้ไปขายก็ สวยเนี่ยเห็นไหม อ่าสวนเองปลูกเองขายเองมีทุเรียนด้วยลูกหนึ่งก็ของสวนเอง
เท่าไหร่ก็ขาย
<laughs> เออ ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ร้าน ร้านอะไรมังคุดลองกองขายส่งเท่าไหร่หนู มัง ลองกองมีหลายราคามังคุดก็ สิบแปดสิบห้ายี่สิบสามสิบ ลูกดำสิบเจ็ดบาทนะคะมังคุดนะคะ อยู่ที่ตลาดศรีเมืองลองดูลองมาดูได้เลยของเยอะมากมีทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย อืมทุเรียนก็ของน้องไหมคะ ขายเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบเก้าสิบแล้วตรงนู้นนะคะ อ๋ออันนี้แปดสิบนะคะยกเข่งแปดสิบอันนี้เก้าสิบ สวยๆเลย หาอยู่ก็มา นี่ทุเรียนลาดำนี่กินอร่อย อ่านะคะที่ตลาดศรีเมืองแผงนี้เลยเส้นกลางหน้าโบสถ์นี่นะคุณผู้ชม คุณป้าขาเราก็พามาชม นะคะเช็คราคา ได้ทั้งทุเรียนมังคุดลองกองสตอ นะคะ สำหรับใครต้องการหาของไปขายก็เข้ามาดูที่ศรีเมืองได้ ตอนนี้มี อ่าละกงละกรรมอะไรเขาก็มีแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดู ราคาทุเรียน กันต่อ นะคะ จะพาไปดู อีกร้านหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะพากลับ นะคะแทนดู ราคานี้ เห็นไหม ทุเรียนพอมีผลไม้มีหลายอย่าง เงาะมังคุดทุเรียนลองกอง ปีกส่งสุกธรรมชาติ มีทุกแบบทุกอย่างเลย อ๋อยร้อน อันนี้ร้านขายผลไม้ทุกอย่าง มีหมอนทองสุกปิงธรรมชาติ หอมหวานกรอบอร่อยชะนีสุกปิง มะนาว ลองกองโลละหกสิบ สองโลร้อย กระท้อนโลละหกสิบเบอร์ยักษ์ อันนี้สามห้าสามโลร้อย
อย่าลืมมายมกีไว้ให้ยี่สิบบาท
สุวารีช่อหวานหวาน เนี่ย ร้านนี้ขายผลไม้ทุกอย่างเลย
จ้า
อืมเงาะโรงเรียน
ผลไม้จากจันทบุรีจ้า
ผลไม้จากจันทบุรีร้านนี้มีทุกอย่าง
สดใหม่อร่อยราคาขายปลีกขายส่งจ้า
อ่าขายปลีกขายส่งสดใหม่อร่อย ทางออกเลยซ้ายมือคุณผู้ชม เนี่ยมีทั้งหอมกระเทียมแก้วมังกรก็มี
แม่อยู่ช่องอะไรคะ
คุณแม่อยู่ช่องคุณป้าขาเลาะค่ะ
อ๋อ
อ่า นี่ฝากร้านกับคุณแม่ได้นะคะ ร้านเจ๊อะไร
มีแต่ผู้สูงอายุขายในวัด
อืม
คนซื้อก็สูงอายุคนขายก็สูงอายุ
อืมอืมอืม
มีแต่คนใจดีมาซื้อคนขายก็ใจดีคนซื้อก็ใจดี
จ้ะ คนขายก็ใจดี ราคาส่งยี่สิบมังคุดนะคะอ่า
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ
ซื้อง่ายขายคล่องเข้ามาดูได้เลย
มีแต่รุ่นคุณแม่
อืม
คุณย่าคุณปู่คุณตาคุณยาย
มังคุดสวยเบอร์มันจิ๋วสวยตลอด
จ้ะ มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีมาซื้อทั้งนั้นเลย
อันนี้อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย ตุมารี
อันนั้นยกเข่งค่ะ
ยกเข่งเท่าไหร่
ยี่สิบแปดบาทค่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบแปดบาท เงาะยกเข่งอ่ะ
จ้ะ ก็ยกเข่งก็สิบเจ็ดบาทค่ะ
สิบเจ็ดบาท
จ้ะ อันนั้นเกรดพรีเมียมค่ะร้อยยี่สิบค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้วสุกพอดีทานกรอบนอกนุ่มใน
อืม
เพราะมันซี
สตอข้าวหวาน
สุกแล้วมันขาดน้ำหนัก ห้าหกโลเข่งนึงอ่ะขาดเยอะ
มัน
แต่ถ้าดิบมันจะถูกหน่อย เนี่ยบ้านนี้ก็สวยแก่ดิบ
อืม อืม
ตาส่ง แถวนี้ขายแต่เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยค่ะงอกระสดจากไร่เลยหวานหอมอร่อย
เงาะก็สดจากไร่ กระท้อนมีสละลองกองมีทุกอย่างร้านนี้ นะคะ ใครชอบก็เข้ามาดู ซื้อไปชิมได้โลสองโลก็ได้มาเที่ยวแล้วอยากกินเงาะอยากกิน
จ้ะได้มีแบ่ง
มังคุดอย่างละโลสองโลไม่ต้องซื้อยกเข่งก็มาร้านนี้ได้
จ้ะมีแบ่งโลละยี่สิบบาทเนี่ย
อ่า เนี่ย
โลยี่สิบห้าห้าโลร้อย
เนี่ย ที่แบ่งขายโลยี่สิบห้าห้าโลร้อยอย่างเงาะ
จ้ะ จ้ะห้าโลก็กระสอบนึงอะจ้ะ
มังคุด อ่า
กระสอบละห้าโลร้อยเดียว
อ่า มังคุดเขาก็แบ่งขายมีนะคะ ทุเรียนก็จะซื้อปีกเขาก็ขายลูกก็ขายเนาะ
จ้ะ
เออเนี่ยร้านเนี้ยน่ะ
ขายหมดแล้วจ้ะ
นะคะ แนะนำนะคะ
ถ้าไม่มีตังค์ซื้อมาขอกินฟรีก็ให้จ้ะ
<laughs> จ้า
คนเป็นแต่คนสวนทั้งนั้นเลยจ้ะ
จ้า อ่ะ ดูอีกซอยหนึ่งแล้วเราก็จะกลับนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ ทุเรียนมีลองกองมี อันนี้ขายลองกองโดยเฉพาะเลยสวยๆเลยนี่ ทุเรียนด้วย นี่ร้านนี้ก็มีทุเรียน ทุเรียนมีมังคุด มังคุดโลเท่าไหร่จ้าวันนี้ สิบเก้ายี่สิบอันนี้อะไรอ่ะก้านยาวเหรอ ก้านยาวโลเท่าไหร่จ้า ร้อยหนึ่งนะคะร้านนี้เคยลงช่องคุณป้าแล้ว เอ่อ ร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะ บุษบานะคะ ก็นี่ หมอนทองนี่นะ หมอนทองเจ็ดสิบห้าอ๋ออันนี้มีหมอนทองแล้วก็มี มังคุดเนาะแล้วก็มีก้านยาว อ่าร้านเจ๊บุษบาตลาดวัดศรีเมือง ใครอยากหามังคุดเนี่ยสวยๆ เอ้ยโลเท่าไหร่นะ สิบเก้ายี่สิบยกเข่งนะคะคุณผู้ชมราคายกเข่งสิบเก้ายี่สิบร้านเจ๊บุษบา ลองโทรมา ถามราคาโทรมาจองได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด แปดสี่เจ็ด สองเก้าเจ็ดหกนะคะ มังคุดร้านเจ๊บุษบาของฝากฝากไว้ร้านหนึ่งเผื่อใครอยากหามังคุดไปขายก็ดูเข้ามาดูได้นะคะนอกจากมีมังคุดแล้วก็มี ทุเรียนหมอนทองด้วยนะคะ มีทุเรียนก้านยาวด้วยบางทีก็มีอย่างอื่นมาด้วยใช่ไหมลองกงลองกองก็มีเนาะอ่าแล้วแต่บางวันถ้าคนอื่นอยากได้อย่างอื่นเขาก็โทรมาสั่งได้ไหม อ่าต้องดูว่าเราหาให้ได้ไหมอะเนาะเออลองโทรมานะอยากได้อะไรลองโทรมาถามดู สะดวกโทรเวลาไหนไม่รู้ ได้ค่ะหลังสามทุ่มแล้วไม่โทรเนาะแม่ค้าจะนอนนะคะ <laughs> แม่ค้าจะพักผ่อน อ่าก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ